ตัวเองกินเผ็ดไหมเนี่ย
ได้หมด ได้หมดจ้าเผ็ดไม่เผ็ดฉันกินได้หมด
เขาก็ใส่พริกซะเยอะเลย
เป็นไรที่ห้ามไป
อือหือ เห็นพริกแล้วกลัวเลย
นึ่งข้าวเหนียวเหรอ
อืม
ตั้งตัวเมียไม่กี่ร้อยเองเธอ
อืม
ปัน ว้าวน่ากินมาก มีจานปะ อยู่ตรงนี้ว่ะจาน
ยังยังยัง อืม ไม่เป็นไรเสียงเขาตัดออก
ใช่ไหม
เขาไปพากใส่เพราะว่ามัน ไปนั่นไม่ได้
มันตัดได้ ฉันก็โรคจิตไงเห็นเธอไลฟ์สดอะไรฉันก็ <laughs> กดโดนใจ เดียว สีสันสวยงาม
เผ็ดเลยเนี่ย
กินได้เผ็ดกินได้ หน้าบ้านเลยนะเธอ